เก่งแล้วก็แม่ก็ได้ดังได้ตากล้อยังไม่จับดีกิตอวให้แล้วอาชีดีเลยเพื่อนไมแอบเขดีดีไเนม่กนร้องไกลไหมเข้างะคค้าง 한쪽 다쳐서 너무 힘어 오늘 노래를 노래를 나한테 해서 그러고 그랬는데 진짜 잘해 줄 ใช่แต่ว่าเยมเ็ท่นจบนอเสิร์อะรยังไงก็อย่างี้นะเพราะว่าถ้าเราไปโอะไรใดๆแล้วต้อง้อต่ออันนี้ได้นะแค่เดียวค่ะแค่เดียว Mm -hmm. hey. Come on. Guys. การครับได้ได้เป็นไได้เพราะคอนเสิร์ตีัผมต้องเอนเร์ตงเลจทุกเพลราะว่าขอต้องอกขอมาล็อกปิดแล้วนะเพราะีที่เขาร้องเพงขอป้ มันดู้อ่ะไม่มีจริงๆเอาไม่มี่มว่านี่ยากมียากมีมากที่สุดเลยสุปาพี่รได้เข้าไปอยู่ในเค่ะได้เลยเราต้องวันไหนอะไยังไง